การเย็บกระดุมชนิดสี่รูแบบเส้นขนาน มีขั้นตอนในการทำเช่นเดียวกับการเย็บกระดุมชนิดสองรู เพียงแต่ทำซ้ำเดิมสองครั้ง ขั้นตอนแรก เราต้องทำการสนเข็มและขมวดปมด้าย สอดด้ายไปที่รูของเข็มเย็บผ้า แล้วจับด้ายสองเส้นให้ยาวเท่ากัน จากนั้นที่ปลายของเส้นด้ายทำการขมวดปมให้เรียบร้อย การเย็บกระดุมชนิดสี่รูแบบเส้นขนาน เริ่มจากการแทงเข็มขึ้นจากด้านหลังของผ้า แล้วดึงเส้นด้ายให้ตึง ร้อยกระดุมลงไปในเข็มเย็บผ้า จัดวางกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สอง แทงเข็มผ่านรูกระดุมที่อยู่ใกล้เคียงกับรูเริ่มต้น ไปด้านหลังของผ้า แล้วดึงเส้นด้ายให้ตึง ขั้นตอนที่สาม จากด้านหลังของผ้า แทงเข็มขึ้นตามรูที่เราได้ร้อยกระดุมลงไปเมื่อสักครู่ แล้วดึงเส้นด้ายให้ตึง ขั้นตอนที่สี่ แทงเข็มกลับไปด้านหลังของผ้า ตามรูที่อยู่ใกล้เคียง ทำซ้ำขั้นตอนที่สามและสี่อีกหนึ่งรอบ จากนั้นจะเห็นได้ว่าเหลือรูกระดุมอีกสองรูที่เรายังไม่ได้แทงเข็มขึ้นและลง ดังนั้นเราจะทำการแทงเข็มขึ้นและลงผ่านรูทั้งสองนี้ ตามขั้นตอนที่สามและสี่อีกสามรอบ ต่อจากนี้เราจะทำก้านกระดุม ขั้นตอนที่หนึ่ง แทงเข็มจากด้านหลังของผ้า ให้ทะลุไปอยู่ใต้กระดุม จากนั้น พันด้ายรอบกระดุมสามรอบ ขั้นตอนที่สอง ใช้มือจับด้ายเป็นวงกลมหรือห่วง คล้องไปที่กระดุม ดึงด้ายให้แน่น ทำซ้ำเดิมอีกสองรอบ ขั้นตอนสุดท้ายในการเย็บกระดุมคือการหยุดด้ายหรือการทำปมด้าย เราจะต้องทำการหยุดด้ายที่ด้านหลังของผ้า ใช้ปลายเข็มสะกิดผ้า ก็คือการแทงเข็มลงและขึ้นบนผ้าเล็กน้อย โดยไม่ต้องดึงเข็มออกจากผ้า ใช้มือจับเส้นด้าย พันรอบปลายเข็มที่โผล่พ้นขอบผ้าจำนวนสามรอบ จากนั้นใช้มือหนึ่งดึงเข็มออกจากผ้า และอีกมือหนึ่งกดบริเวณเข็มที่พันด้ายไว้ให้แน่น เสร็จแล้วค่ะสำหรับการเย็บกระดุมชนิดสี่รูแบบเส้นขนาน